สวัสดีครับ NTT Channel นะครับ เอาละวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่การตั้ง Profile ของตัวแอป Profile นี้คือ Profile รถยนต์นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยเวลาใช้งานแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยตัวโปรแกรมตัวแอปนะครับมันไม่รู้ว่า Profile รถมันเป็นตัวรถรุ่นอะไรนะครับ ก็ผมจะแนะนำทั้งสองแอปเลยนะครับ ก็คือแอป Torque Pro นะครับ แล้วก็แอป Car Scanner สองตัวนะครับที่เราใช้กันประจำนะครับ มาดูแอปแรกกันก่อนนะครับ ก็เป็นแอป Torque Pro นะครับตัวนี้ อ่านี่ครับสังเกตว่า Profile เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ วิธีตั้งค่านะครับก็คือ อ่าให้กดไปตรงนี้ครับ Profile กดหนึ่งทีครับจะเห็นขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ วิธีตั้งก็คือให้กด create new profile นะครับตรงนี้ อ่าโอเค ทีนี้วิธีที่เราจะตั้งนะครับก็คือแนะนำให้ตั้งประมาณ สองถึงสาม ค่านะครับไม่ต้องเยอะอะไรมากนะครับ ก็มาดูอันแรกเป็นชื่อชื่อ Profile name นะครับก็เป็นชื่อรุ่นรถของเรานะครับอย่างเช่น คันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับก็เดี๋ยวเราตั้ง อ่า เป็น Honda City นะครับ จะใส่ปีหรืออะไรก็ได้ครับแล้วแต่เรานะครับโอเค เสร็จแล้ว อันที่สองนะครับเป็นขนาดเครื่องยนต์นะครับก็ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับต่อไปเป็นน้ำหนักนะครับตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งสี่ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลหรือ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะครับ อ่านี่ครับก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งก็คือขนาดถังน้ำมันนะครับตัวนี้ สี่สิบห้า ลิตรโอเค ก็ตั้งประมาณนี้ครับหรือว่าใครจะตั้งรอบก็ได้รอบสูงสุดนะครับดูที่หน้าปัดก็ได้แต่โดยปกติแล้วเนี่ยตัวรถ รุ่นนี้นะครับก็จะวิ่งอยู่สูงสุดประมาณ เจ็ดพัน รอบก็ใส่เท่านี้ก็ได้นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็กดเซฟนะครับอ่า นี่ครับ มันก็จะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับอ่า ตัวนี้ผมจะลบออกนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้แล้ว ปึ๊บโอเค นี่ครับ ก็จะขึ้นเป็น Profile รถที่เราตั้งขึ้นมาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมเลือกอันนี้นะครับปึ๊บ พอเลือก Profile ใหม่แล้วเนี่ยมันจะโหลดข้อมูลใหม่แล้วก็ reconnect ใหม่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตัวแอปก็จะเชื่อมต่อใหม่อ่านี่ครับ อ่านค่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการตั้ง Profile ของตัวแอป Torque Pro นะครับอ่า นี่ครับ แอป Torque Pro ก็ดีครับตั้งเกรดได้หลายๆค่านะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกแอปหนึ่งก็คือแอป Car Scanner นะครับแอป Car Scanner เนี่ยดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขามี Profile มาให้แล้วนะครับเราไม่ต้องตั้งตั้งเองนะครับ อ่าแอป Torque Pro เนี่ยเราต้องรู้นิดนึงว่าตัวรถเนี่ยขนาดเครื่องยนต์เท่าไหร่ปีอะไรหรือว่าขนาดถังน้ำมันเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ครับเพื่อ เพื่อให้การเขาเรียกการอ่านค่าเนี่ยมันตรงที่สุดนั่นเองนะครับอ่า ต่อไปครับมาดูที่แอปตัวนี้นะครับ Car Scanner วิธีการตั้งค่าเข้าที่ Setting นะครับเสร็จแล้วมา Connection นะครับนี่ครับ Connection เสร็จนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ จะเห็นตรงนี้ครับ Connect Profile ตรงนี้ครับ เห็นไหมอ่า เลือกไปครับ โอเค เลือกเสร็จ เลือกรุ่นที่เราใช้งานอยู่นะครับ อย่างคันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น Honda นะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมันจะมีรุ่นย่อยให้เราเลือกนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ อ่า ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมว่ามันจะมีรุ่นย่อยไม่ค่อยเยอะนะครับ มันจะอาจจะไม่ครอบคลุมรถที่เราใช้งานบางรุ่น อย่างเช่นคันนี้ Honda City นะครับ เราก็เลือกเป็น all เลยนะครับ all โอ บี ดี ทู compare นะครับ นี่ครับ มันก็จะเลือกครอบคลุมไปเลย เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ อ่า เท่านี้เองครับ เลือก Profile ตัวนี้ แล้วกลับมาที่หน้าแรกก็กด connect ครับ เพื่อใช้งาน ตรงนี้ก็รอ connect สักครู่หนึ่งนะครับ เวลาเราโหลด Profile ใหม่เนี่ย มันจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อในการโหลดข้อมูลนะครับ อ่า อันนี้ connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดู all sensor ตรงนี้นะครับ วิธีเช็คเหมือนเดิมเลย นี่ครับ ค่าก็ขึ้นครบแล้ว เห็นไหม โหลด Engine มีอ่า coolant temp นะครับ มี in tank manifold port นะครับ มีรอบ มี vertical speed นะครับ เยอะแยะเลย อ่า มี torque อ่า ตัวนี้เป็นลิ้นผีเสื้อ position นะครับ ประมาณ สิบสามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่า อ่า สามารถเช็คตัวลิ้นผีเสื้อได้ไหมนะครับ ตัวนี้ก็อ่านได้หมดเลยนะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์ทั้งเซนเซอร์หนึ่งเซนเซอร์สองก็เช็คได้นะครับสำหรับใครที่ดูค่าโวลต์เป็นเนี่ย ก็ลองเช็คดูครับว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับ เพราะสำหรับเพื่อนๆที่ไฟโชว์นะครับ ก็พอระยะแสนโลขึ้นไปครับ ก็ควรเช็คแล้วล่ะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ก็เท่านี้ครับสำหรับการตั้งค่า Profile ทั้งสองแอปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ